สวัสดีตอน ดึกๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดครับมาใส่ไว้วัง วังคำวังคำวัง สองสามทุ่มนี่ละ ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง ใส่ประมาณสี่สิบกว่าหลังครับ ไปไปยามน้ำกันครับ สีมันบ่ <laughs> เงี้ยเขียด ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วพี่น้อง อันมูนั่นก็กู้มาแล้วครับนี่ เหลือจงไว้ฟังสนนี่ประมาณสี่สิบกว่าหลังครับ มายามมึงเนาะ สิมันบ่ หน้าหลังแรกก็ร้อนแล้วครับ เขียดหมูครับผม เสียบเงี้ยก่อนครับ พี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว ฟังนี่ หลอน โอ้ยามมาบักหลายหลังคนสิ ถือก มันยี่สิบกว่าหลังละติ <laughs> แต่เงี้ยหลอนอย่างเดียวบ่ถือครับนี่หัวก็สิ หัวก็สิถือนี่ ตัวใหญ่บ่ เสียงดินแห้งอยู่เลยโอ้โห ดินแห้งอยู่ครับ แห้งอยู่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เย็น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  โอ้ตัวใหญ่อยู่ ตัวงามอยู่ อืม อ๋อ นี่ครับ ตัวงามอยู่ เต็มกำมือดี โอ้กินเล็ก เก็บครับ แต้มแรกมาแล้ว พี่น้องเบ็ดเบิดแล้วครับ ได้แค่ตัวเดียวขอเลาะ <laughs> ได้กับตัวงามอยู่ครับ บ่ค่อยหมานปานใด ได้ตัวเดียว มื้ออื่นเช้าพอกันได้อครับมากู้เบ็ดน้ำกันมื้ออื่นเช้าครับผม วันนี้ก็ขอพักผ่อนกันครับเดึกละ โอ้ยพี่น้องบัดย่างกลับถือครับผม นี่ครับ ยามไปบ่ถือบัดย่างกลับมาถือ ตัวงามอีกแล้ว โอ้ยตัวสวยๆอีกแล้ว เกาะเข้าตาเลยครับ แต้มสวยๆเลยตัวนี้ เก็บเก็บเก็บมาอีกแล้วครับผม แต้มสอง อ่ะพี่น้อง เช้าแล้วครับ ได้เวลาไปกู้เบ็ดครับผม ไปกู้เบ็ดนำกันครับ ไปลุ้นเบิ่งว่ายามมื้อเช้าสิหมานบ่ มันขึ้นได้มาสองแต้ม โตงามๆนี่แหละครับ ลุ้นกันยามมื้อเช้าเป็นจั่งใด ไปกันครับผม โอ้ลังนี้ไหม เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องแหม <laughs> มุนเบิดปลา คือสิเป็นปูแล้วครับนี่ ถือแต่ยามใดบุนี่ <laughs> สงสัยสิเป็นปูยองเพิ่น ตายจ้อย โอ้ลังนี้แหม ปลายคันเบ็ดเกี่ยวจมลงเลยครับ แต่ว่าคือบ่ดิ้นบ่ดึงเนี่ย โอ้ยอยู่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  อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ปลายังไงพี่น้อง โอ้โหโห คอปคอ คอใส่สวย ใจเย็นใจเย็น อ่ามาแล้วครับผมแต้มแรก ใสสวย อืม ตัวงามๆครับ นี่แหละยามมาประมาณนี้แหละพี่น้อง สองสี่หกแปด เอาหลังสิบหลังนี่แหละ มาละครับ เกาะเข่าคางแก้มเลย เรียบร้อยครับผมหมานละแต้มแรกรอบเช้าครับ อืม อุ๊ย เก็บ แต้มสองครับผม นี่ สวยๆอีกแล้วครับ ใส่งามๆอีกแล้ว คืออยู่ตัวละรอบเช้าก็ได้ เริ่มเริ่มมันมาอีกแล้ว โอ้ลงตะเว้นขึ้นตะเสาครับ มันใส่สีห่อนครับเด้อมื้อนี้พี่น้อง ขั้นทั้งหนาอยู่คือเก่าครับผม พี่น้องบรรยากาศในมื้อเช้าครับ อากาศเย็นสบายครับสดชื่น มันขึ้นกับลมเย็นซอยว่าแต่ว่ายุงอุ้ยหลายคักนอนกับบ่ได้ครับ ยุงอุบาทคักยุงเอ้ย ถ้ายากันยุงก็เอาบ่อยู่ครับ ไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ถือแล้วครับถือแล้ว ถือแล้ว พี่น้องนั่นนั่น ใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ตัวงามๆนะครับ โอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นให้หลาย โอ้ตัวงามอีกแล้วครับนี่ ใส่เดียวกันเลย คนดีครับเข่าตาอีกแล้ว เข่าตากรรมการ <laughs> แต้มที่สี่ครับรอบเศร้าโอ้มันมันแล้วพี่น้อง เบ็ดสี่สิบกว่าลังนี่คือตัวละ โอ้ยลืมกดถ่ายครับพี่น้องว่าหัน ตายซ้ำ ท้องไข่ของป้อง กินเขียดเข้าไปเป็นโตเลยครับ แต่ขาเขียด เก็บครับ โอ้ถือเลี่ยงๆกันเลยครับ จะหลุ่นหน่อย โอ้ย้อนแสงนะพี่น้องตะเว้นขึ้นทั้งหนาพอดี หลังสุดท้ายครับผม บอถึก หมดแล้วครับผมเบ็ด ไปเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องหมานอยู่ครับยังมือเสา ว่ามันสิบ่หมานไหม ขึ้นมาได้ตัวเดียว ย่างกลับได้อีกตัวหนึ่งเป็นสองตัว รอบเสาส่งคือครับถือเลี่ยงกันแน่ มีหน่อยมีใหญ่ครับ ไป เบิ่งผลงานยามมื้อเช้ากันครับผม
เฮ็ดงานก็เมื่อยเร็ว
เบิ่งครับนี่ผลงานมื้อเช้าครับ นี่ละหมานอยู่มื้อเช้า หลายตัวอยู่
ออกไปเลี้ยวเลย
ขึ้นสองตัวครับนี่ยามมื้อเช้า อันนี้ผลงานร่วมทั้งคืนครับนี่ ใส่กระเพาะ ครับหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ครับ สุดยอดครับหมาน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม